Thailand Sustainability หนึ่งถึงสี่ ตุลาคมนี้ สามย่านมิตรทาวน์ ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิป มีวางจำหน่ายแล้วที่ King Power Big C ราชดำริ Foodland Gourmet Market Cafe Amazon และช่องทางออนไลน์ชั้นนำ
อันนี้คือไม่มีใครมาจริงๆนะเนี่ยนี่ถึงชื่อว่าเที่ยวไม่ซ้ำทางอือหือ อ่ะออกมาเจอแดดแล้ว โอ้โห โอ้โหโอ้โหนี่นี่ผ่านกิ่งไม้ใหญ่หืม โอ้โห โอ้โหนี่มันป่าจริงๆนะเนี่ย โอ้โห คือก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นช่วงหน้าฝนของที่นี่พี่ดองก็บอกว่าถนนน่ะมันเข้าไม่ค่อยได้มันอันตรายเพราะว่าดินน่ะเวลามันเจอน้ำมันจะลื่นมันก็เลยไม่ค่อยมีใครเข้ามาบวกกับที่มันเจอช่วงโควิดคนก็เลยไม่ค่อยมาเที่ยวใหญ่เลยแต่คราวนี้เนี่ยผมว่าเราน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มแรกก็ว่าได้ที่กำลังจะไปเที่ยวกันนะครับคุณผู้ชม ต้องจับนิดนึงโอ้โห ไปเลยครับพี่ดอก
อะไรไอ้ซ้ายมือผมกระเป๋าติดอะไรทุกอย่าง
ตอนนี้เรามาถึงทางเข้า
น้ำตก
น้ำตกถ้ำอ้อ
ครับ
ผมมองไปแล้วเนี่ยบอกได้คำเดียวว่า ตะเตือนไตเหมือนกันนะครับเนี่ย
ครับ
ดูจากทางแล้ว โหดมากเดี๋ยวเราต้องเดินลุยป่าเข้าไปอีก
ครับ ครับเดินลงไปนิดเดียวครับประมาณห้าสิบเมตรครับผม
ครับนิดเดียวเพราะว่าตอนนี้เสียงน้ำตกดังมาก
ครับ
ไปเดี๋ยวลุยเข้าไปดูข้างในดีกว่า
ครับ ค่อยๆเดินนะครับ
แต่ทางแบบนี้เนี่ยเหมาะกับแบบพวกที่ชอบแบบ trail trekking นะมาเดินป่ากัน ข้ามอะไรกันแบบนี้
แบบนี้ต้องรอดหน่อยนะครับ
ครับผม
ระวังลื่นนะครับ
ครับ มาเร็วมาเร็ว
เนี่ยมันเหมือนมันออกมาจากในถ้ำไงครับมันตกอะครับ
โห อันนี้คือเขาบอกว่าคือน้ำอ่ะมันเหมือนออกมาจากข้างในถ้ำคือมองไปอาจจะเห็นละอองน้ำที่มันแบบ มันพวยพุ่งออกมาเดี๋ยวไปดูกันไปเร็วเร็ว โอ้โห คือตอนเนี้ย ที่เท้าน้ำเย็นเฉียบเลยอ่ะน้ำเย็นมากๆคือน้ำมันตกออกมาโอ้โห
ถ้านี้เล่นว่ายได้สบายน้ำมันประมาณนี้เองไม่
ตรงนี้ โหนะแต่น้ำเย็นมากเลยพี่น้ำโคตรเย็นเลยอ่ะ โอ้ยถึงแล้วตอนนี้นะครับอยู่ที่น้ำตกถ้ำอ้อเราเดินทางมาเก้ากิโลบวกเดินนิดหน่อยถึงแม้ว่าจะมีหนทางที่ค่อนข้างจะขรุขระแต่ว่ามาถึงแล้วบอกเลยว่าคุ้มค่ามากคือที่นี่เนี่ยน้ำมันเหมือนออกมาจากถ้ำเลยอ่ะแล้วก็มีละอองน้ำฟุ้งออกมาน้ำนี่เย็นสบายมากๆเลยเอ้ย โอ้คุ้มค่ามาก วู้ โอ้ยสุดยอด สวยมากเลยฮะ จากน้ำตกถ้ำอ้อนะครับเราก็ขับรถผ่านตรงนี้เนี่ยเป็นจุดชมวิวมองไปไกลสุดลูกหูลูกตาเนี่ยจะเห็นดอยหลวงเชียงดาวจะเห็นว่ากว้างใหญ่เหลือเกิน แล้วก็สวยงามมากๆนี่แหละคือเสน่ห์ของภาคเหนือว่าทำไมผมถึงมาเชียงใหม่บ่อยเหลือเกินจะไม่รักได้ไงสวยขนาดนี้
ตอนนี้มันหลังนั่นถ้าเราเข้าไปในป่าเข้านี่เห็นไป โฮมสเตย์ที่อ่ะ ถ้าทำเข้าไปในป่าเข้า
ผมมาทานข้าวเที่ยงนะครับที่บ้านนอกคอกควายคอกควายเนี่ยเขาหมายถึงว่าเป็นเหมือนกระดิ่งที่ห้อยอยู่ตัวควายตอนแรกผมเข้าใจว่ามันจะเหมือนความหมายว่าคอกหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วไม่เหมือนกันนะครับที่นี่เนี่ยเป็นโฮมสเตย์แล้วก็เป็นร้านอาหารรวมถึงร้านกาแฟตอนนี้เนี่ยบรรยากาศฝนตกนิดหน่อยแต่ว่าพอฝนตกแล้วเนี่ยพอมองไปข้างหลังจะเห็นว่าดอยปีเนี่ยจะมีหมอกลงนิดๆสวยเลยแล้วก็อากาศเย็นเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องพักของที่นี่ว่าจะน่ารักขนาดไหนแล้วเขาเพิ่งสร้างชั้นสองขึ้นมาด้วยไปไปดูกัน นี่ผมพามาดู นี่แหละ ที่ผมหมายถึง คอกควายนี่คือตัวนี้แหละที่เขาห้อยไว้ที่คอนะในสมัยก่อนที่มันยังไม่มีกระดิ่งที่มันเป็นเหล็กอ่ะเขาก็คงใช้อันนี้แหละเนี่ย เอ้ยน่ารักไปดูกันข้างใน ถึงแล้ว โอ้นี่ดูหลังคาเขาใช้ใบไม้นะเนี่ย มันเป็นใบไม้จริงๆนะเนี่ยโอ้ Amazing เข้าไปดูข้างใน อ๋อก็จะเป็นเตียงนอนที่พัก โอ้ โห หลังบ้านเขามีอ่างอาบน้ำอ่ะ แล้วพอเราอาบน้ำเนี่ยเราก็นั่งดูวิวมัน บรรยากาศดีมากๆ ไปไปดูชั้นสองกัน โอ้โหเป็นบันไดวนขึ้นไปไปเร็ว เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในข้างในยังมีบันไดที่จะขึ้นไปบน โอ้โหเป็นเหมือนหลังคาเดี๋ยวเราไปดู หลังคาข้างบนกัน โอ้โห โอ้ยอยากมานอนที่นี่จังเลยอ่ะ คือบรรยากาศดีมากอ่ะแล้วแบบมองไปเห็นแบบ สุดลูกหูลูกตาแล้วอากาศเย็นมากคือพอที่เชียงใหม่ภาคเหนือเนาะด้วยความที่มันมีอากาศที่มันไม่ร้อนเหมือนภาคอื่นแล้วก็เย็นสบายแล้วพอฝนตกแบบนี้เนี่ย ยิ่งดีเป็นพิเศษอากาศเย็นแล้วก็หมอกลง โอ้อยากนอนเลยอ่ะ เนี่ยสมมุติเรานอนกันอย่างเงี้ย แล้วเราก็ดูวิว โอ้ ชีวิตจะต้องการอะไรอีก ตอนนี้นะครับเรามาถึงสะพานแม่น้ำแตงกันแล้วนี่คือสะพานที่ชาวบ้านที่นี่เขาจะสัญจรข้ามไปมาแต่ว่าเราสัญจรแบบสมัยก่อนเลยล่องแพไป